สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ Coco Channel ครับ พอดีได้เครื่องคอมมา ตัวหนึ่งนะครับ เป็นคอมตัวใหม่ นะครับ แล้วก็จะเอามาลง Windows นะครับ จะเอามาลงเป็น Windows 10 นะครับ แล้วก็พอลงแล้วติดปัญหานะครับ ติดปัญหาว่า ตัว Windows ที่ผมทำใส่แฟลชไดรฟ์ไว้พอผมจะเอาไปลงอ่ะ มันมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์ในเครื่อง นะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลดูว่าเอ๊ะ มีใครเคยเจอปัญหานี้บ้าง หรือปัญหานี้มันเกิดจากอะไรนะครับ ก็พอจะสรุปได้ว่าถ้าเป็น คอมที่เป็น CPU ตัวใหม่ๆและที่เป็น Gen น่าจะประมาณ Gen 10 ขึ้นไปนะ Gen 10 Gen 11 Gen 12 อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นGen ใหม่ๆอย่างเงี้ย มันจะติดเขาเรียกติด driver ของตัว Intel นะครับไอตัว IRST นะครับ หรือว่า Intel Rapid Storage Technology นะครับ ไอตัวเนี้ยตัวที่เราติดตัวเนี้ยถามว่าทำไมมันต้องลงไปด้วย เพราะว่า เท่าที่ผมอ่านรายละเอียดดูนะครับไอตัว Intel Rapid ตัวเนี้ยมันจะช่วยนะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของพวกฮาร์ดดิสก์ที่เป็น SSD นะครับเป็นพวก M2 เป็นอะไรพวกนี้นะครับฮาร์ดดิสก์รุ่นใหม่ๆอ่ะมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราลงเราจะไม่ได้ลงเหมือนกับเมื่อก่อนที่เอา Windows ใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็ไปโหลดลงปกตินะมันจะมีขั้นตอนยุ่งยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีการในการแก้ปัญหา ลง Windows ด้วยแฟลชไดรฟ์แล้วไม่เห็นฮาร์ดดิสก์ในเครื่องทำยังไงนะครับผม นี่นะครับเวลาเราบูต ปกติเวลาเราทำไอตัวบูต Windows เราทำกับแฟลชไดรฟ์นะครับเราใช้แฟลชไดรฟ์ในการทำบูต Windows พอเราโหลดตัว Windows จาก Microsoft มาใส่แฟลชไดรฟ์เสร็จแล้วอะแล้วก็มาใส่ในเครื่องแล้วก็เข้าไปที่บูตเขาเรียกอะไร boot partition boot menu ของมันนะครับเครื่องนี้เป็นของ Acer นะครับในการเลือกบูตก็ตอนเราบูตเครื่องขึ้นมาเนี่ยให้กด F12 นะครับกด F12 มันก็จะโชว์ขึ้นมาในหน้าว่า select boot device นะครับ select boot device คือเลือกว่าต้องการจะบูตจากตัวไหนนะครับเราต้องการจะบูต Windows นะครับบูต Windows จากแฟลชไดรฟ์เราก็เลือกเป็นตัวแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบไปนะครับนี่ผมเสียบแฟลชไดรฟ์ไว้แล้วนะครับผมก็กดเลือกเลยแล้วกด Enter ครับ นี่นะครับมันก็จะเข้ามา รอสักครู่ครับ อันนี้พอบูตเสร็จมันก็จะเข้ามาในหน้าของตัวนี้นะครับหน้าลง Windows เราก็กด next เลยครับ แล้วก็ install เลยครับ นะเสร็จแล้วติ๊กตรง I accept ครับ มุมซ้ายล่างแล้วก็ next เลยครับ นี่มันก็จะให้เลือก2หัวข้อตัวบนจะเป็นการอัปเกรดถ้ามี Windows อยู่แล้วนะครับ ตัวล่างจะเป็นการformat hard disk ลง Windows ใหม่นะครับเราเลือกตัวล่างครับ นี่นะครับพอเลือกตัวล่างแล้วนี่แหละครับปัญหาที่เราเจอสำหรับ ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆเจอหรือเปล่านะแต่ว่าของผมเครื่องนี้เป็นเครื่องของ Acer นะครับเหมือนที่บอกเป็น Acer ตัว TC 1660นะครับ CPU มันจะเป็นตัว i5 Gen 11 นะครับบูตเข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่เห็นตัว ไดรฟ์ในเครื่องนะครับ ก็คือไม่เห็นฮาร์ดดิสก์เราต้องลง driver ของตัว IRST ตัวนี้ลงไปด้วยก่อนนะครับ ด้วยการนี่ครับโหลด driver ตัวนี้นะครับ เพียงแต่ว่า เราต้องไปโหลด driver มาก่อนนะครับ โหลด driver มาใส่ในตัวแฟลชไดรฟ์ตัวเนี้ยนะครับ ตัวที่มี Windows อยู่เนี่ย เราต้องไปโหลด driver จาก Intel มาก่อนนะครับ เราถึงจะมาเลือกโหลดลงในเครื่องตัวนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการ ดาวน์โหลดตัวไฟล์ IRST กันนะครับผม ให้เรามาที่เครื่องที่ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome เลยครับ แล้วก็พิมพ์ตรงช่องนี้เลยว่าIntel Rapid นะครับStorage Technology Intel Intel Rapid RA นะครับ PID นี่นะครับ มันจะขึ้นมาให้ Intel Rapid นะครับ Rapid Storage Technology นะครับ ติ๊กเข้าไปเลยครับ ครับ แล้วก็เลือกหัวข้อแรกเลยนะครับwww.intel.com แล้วก็ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกตรงนี้คลิกเข้าไปเลยครับ เนี่ยเข้ามาแล้วมันก็จะมีไฟล์อยู่ 3 ตัวนี้ ให้เราดาวน์โหลด 2 ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดไปเลย คลิกเลยครับ นี่นะโหลดไปแล้วคลิกตัวนี้ด้วยครับ นี่มันจะมีอยู่ 2 ไฟล์นะครับ ไฟล์ที่มีคำว่า none กับไฟล์ที่ไม่มีคำว่า none นะครับ เราจำไว้เลย2ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะก๊อปตัวเนี้ย เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนก็ได้ แป๊บนึงโชว์ โอเค มันจะเป็นไฟล์ zip มานะครับ เป็นไฟล์ zip มา เราต้องแตก zip ก่อน แตก zip แล้วก็เอาไปใส่ในตัวแฟลชไดรฟ์ตัวเมื่อกี้นะครับ โอเคคลิกขวา โอเคนะครับ ได้ไฟล์มาแล้ว 2 อันนะครับ แล้วเราก๊อป2ตัวนี้นะครับ เอาไปใส่ในตัว แฟลชไดรฟ์ที่เราลง Windows นะครับ ที่มี Windows ของเราอยู่นะครับ ก็ไปเลย โอเค เดี๋ยวเราไป ดูเครื่องเมื่อกี้ต่อกันเลยครับ โอเคครับ พอเราได้ไฟล์ 2 ตัวเมื่อกี้มาแล้วก๊อปใส่ในแฟลชไดรฟ์มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาบูตเครื่อง ที่เราต้องการจะลง Windows ใหม่อีกรอบหนึ่งพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่นี่ครับ โหลด driver ครับ นะเสร็จแล้วก็ browse ครับ พอ browse เสร็จก็มาเลือกแฟลชไดรฟ์ที่เราก๊อปไอตัว2ไฟล์เมื่อกี้ใส่ไปนะครับคือแฟลชไดรฟ์คือตัวนี้นะครับแฟลชไดรฟ์ของผมเมื่อกี้คลิกเข้าไปครับ นี่ครับมันจะมีไฟล์อยู่2มีโฟลเดอร์อยู่2โฟลเดอร์นะครับ ตัวบนโฟลเดอร์ตัวบนเนี่ยถ้าตาม <coughs> ที่มันเขียนมานี่คือเป็นโฟลเดอร์สำหรับบอร์ดที่เป็น Intel นะครับสำหรับเครื่องที่เป็น Intel ส่วนตัวล่างสำหรับเครื่องที่ไม่ใช่ Intel นะครับก็คือเครื่อง AMD นะครับข้างบน Intel ข้างล่าง AMD นะครับแต่ของผมอะเครื่องนี้เป็นเครื่องของ Intel นะครับเป็นเครื่องของ Intel เพราะว่าเป็น i5 Gen 11เอ้ย เออใช่ i5 Gen 11 นะครับผมลองเลือกตัวนี้นะลองเลือกตัวบนดูแล้วก็โอเคครับ อันนี้คือเป็นโฟลเดอร์ที่มันเขียนว่าของ Intel นะเอาที่ผมลองโหลดใหม่โหลด driver นะครับ browse แล้วผมไปเลือกตัวล่างนะครับโฟลเดอร์ตัวล่างที่เป็นของ non Intel นะครับตัวนี้โอเคครับ นี่มันจะขึ้นมาเยอะๆเลย มันจะขึ้นมาเพียบเลยนะครับ ถ้ามันขึ้นเยอะๆอย่างเงี้ยให้เราติ๊ก hide driver ที่มันไม่ compatible ไอ้ติ๊กเครื่องหมายตรงนี้คือถ้าติ๊กเครื่องหมาย ออกเนี่ยหมายถึงว่ามันจะโชว์ driver ทั้งหมดของตัวบอร์ดเลย นะครับของตัวบอร์ดเลย แต่ถ้าเราติ๊ก hide เนี่ยมันก็จะเลือกเอา driver ที่มันคิดว่าเหมาะสมกับบอร์ดของเราขึ้นมาให้แค่ตัวเดียว นะครับ อันนี้ผมติ๊ก hide ไว้แล้ว ติ๊ก hide ไอตัว driver ที่มันไม่ compatible กับเครื่อง มันก็จะโชว์มันตัวนี้ขึ้นมานะครับใน Intel chipset เนี้ยไอผม next เลยครับ นี่ครับเห็นแล้ว ทีนี้เราก็ลง Windows ได้ปกติแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผม <coughs> แปลผิดหรือว่าเขาทำโฟลเดอร์มาผิดนะครับ non Intel ความเข้าใจของผมคือไม่ใช่ Intel นะครับก็คือ AMD แต่ถ้าเป็นตัวที่ไม่มี non ก็คือเป็น AMD นะครับ ถ้าเป็นโฟลเดอร์ตัวนั้นอ่ะมันก็จะไม่เห็นไดร์แต่ถ้าเลือกเป็นตัว non Intel อ่ะมันก็จะเห็นไดร์ นะครับ ถ้าผมเข้าใจผิดอะไรยังไงก็เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถือเป็นการแนะนำกันนะครับ แนะนำเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ผมยังไงก็ลองดูนะครับ มันมีแค่2โฟลเดอร์ครับ ลองเลือกดู เลือกทีละโฟลเดอร์ก็ได้ไม่ได้เสียเวลามากนะครับ เลือกมาแล้วผมก็จะได้แล้ว ทีนี้เราก็มาทำเหมือนเดิมเลยจะเอา ได้ไหนในการลง Windows ก็เลือกตามปกติ ทีนี้ทำตามขั้นตอนปกติได้เลย นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นอีกสักวิธีการหนึ่งในการ แก้ปัญหาเพื่อนๆหลายๆท่านที่ ลง Windows เครื่องใหม่แล้วมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์ นะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจ กดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ